อ่ะค่อยๆลืมตาลูก Good morning, student.
Good morning, teacher.
How are you today?
Yes, I'm fine, thank you, teacher.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณ
อ่ะหนึ่งสอง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณครู
เก่งมากค่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อย
สวัสดีค่ะ
ปว
วันนี้วันอะไรเอ
วันศุกร์
่ย
วันศุกร์
วันศุกร์มีความสุขไหมวันนี้
ปวแบบ
มีค่ะ
เขาใหญ่ต้องไปเขาใหญ่
มีความสุขทุกวันนะคะเรียน
วันที่สอง
วันนี้ได้เล่น
คุณครู
ไหมครู
เกม
จ๋าอ่ะวันนี้จะเล่นเกมอ่ะก่อนอื่นร้องเพลงสวัสดีให้คุณครูฟังหน่อยหนึ่งสองสาม
สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกันและสวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
เก่งมากปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะนะคะอ่ะเมื่อคืนใครนอนดึกบ้างคะ มีใครนอนดึกบ้างไหม
ค่ะ
ครูครับ
อ๋อทำไมนอนดึกล่ะคะ เล่นเกมอยู่
หนูไม่เล่นเกม
อ่ะแล้วทำอะไรล่ะลูก หนูทำอะไรครับ
เขาไม่มีช่วยพ่อแม่ทำงานครู
ครูครับกินแต่
<laughs> ไปเห็นเขาได้ยังไง
ครูครับกินขนม
ครับ
ที่แม่เขาขายของ
ครับ เราไม่ได้กินขนมอ่ะเราซื้อมาล้างจานนอนดึกว่าเพราะว่าหนูว่าหาตังค์ทุกคนหนูเต้น
อะไรนะ อะไรนะลูก หนูเต้นหาตังค์อยู่โอ้โห เก่งจังเลยอ่ะก่อนอื่นนะคะ วันนี้คุณครูก็ซื้อ
ตั้ม
ของเล่นเพื่อพัฒนาสมองให้เด็กๆนะคะ
ถังขยะ
ขอบพระคุณครับคุณครูก่อน
ขอบพระคุ
ขอบ คุณ
ณค่ะคุณครู
นี่ สิ่งแรกนะคะ คือการ
ขยะ
คัดแยกขยะให้ถูกวิธีเห็นไหมน่ารักมากเลย มันจะมีบัตรคำต่างๆนะคะ ที่
อยากเล่นแล้ว
ให้เด็กๆ ใช่ น่าเล่นมาก แต่ว่าเด็กๆทุกคนต้องสัญญาคุณครูก่อนว่าจะต้องรักษาให้ดี อย่าเดี๋ยวคุณครูจะเอาอันนี้ไปเคลือบให้ดีนะคะ เพื่อที่ไม่ให้มันพัง แล้วก็เล่นและรักษาให้ดี อันไหนวิธีการเล่น
ผิดอะไร
หนูหยิบมาใช่ไหมยกตัวอย่าง หนูเจอรูปภาพอะไรคะ
ช้อน
ช้อน
โอ้ส
เด็กๆคิดว่าถ้าเราจะทิ้งช้อนเนี่ย ช้อนมันเป็นขยะอะไรคะ
เฮ้ย รีไซเคิล
โอ้ รีไซเคิลได้ไหม
ได้
ได้ครับ ได้ค่ะนะคะ
ได้ครับได้ครับ
ฮะ
ได้ครับ
ได้ครับ ช้อนเนี่ยมันสามารถเอาไปรีไซเคิลได้ เพราะฉะนั้นเราก็ใส่ในถังขยะอะไรเอ่ย
ช้อน ช้อนมันไม่อยากกิน
รีไซเคิล รีไซเคิลสีอะไรใครรู้บ้าง
สีเหลือง
อุ้ยเยี่ยมมาก เอาปรบมือให้ตัวเองหน่อย เยี่ยมมากนะคะ รีไซเคิลสีเหลืองใส่เลย
ขยับอย่าช้อนมัน รถไฟ
ต่อไป
อันตรายจริงคน
อุ๊ย ว้าว อะไรเนี่ย ทรอยที่แปลว่าของเล่นนะคะ
ใช้ไปรถไฟเลย
ของเล่นน่าจะเป็นขยะอะไรคะ
รถไฟ คุณครูครับมันคือรถไฟอ่ะ
สีขยะ
ขยะของเล่นน่าจะเป็นขยะอะไรเนี่ยของเล่นมันเป็นพลาสติกนะ
ขยะสีฟ้า มันเหมือนรถไฟอะครับมันคือ
สีแด ง
ฮะ
รถไฟ
เนี่
สีแดงที่ไหน
ย
สีแดงไม่
มันต้องเป็นหลอดไฟมันถึงจะเป็นสี
สีเหลือง
สีเหลืองของเล่นน่าจะถ้าเราไปทิ้งแล้วเนี่ยของเล่นมันเป็นพลาสติกใช่ไหมมันสามารถเอาไปทำอะไรได้
แดง คุณครูครับมันเหมือนรถไฟครับ
รีไซเคิลใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น
มันเหมือนรถไฟเลยอ่ะ
ของเล่นใส่ขยะอะไรเอ่ย
รีไซเคิล
สีเหลืองรีไซเคิลอ่ะ
ไม่อยากเดี๋ยวเขาตกใจ
เดี๋ยวก่อนอื่น เพื่อนบางคนยังไม่รู้แต่ว่าวันนั้นคุณครูสอนเรื่องการทิ้งขยะไปแล้วแต่ถังขยะแต่ละสีมีความแตกต่างกันนะคะอ่ะถังขยะสีแดงนี่เป็นขยะอะไรเอ่ย
อันตราย
อุ้ยเก่งเยี่ยมมากปรบมือให้ตัวเองหน่อย
เห็นลูกหัวกะโหลกไหม
สีแดงอันตราย อ่ะเห็นไหมน้ำมนต์ฉลาดน้ำมนต์มีการสังเกตว่าถ้าเป็นรูปหัวกะโหลกมันจะเป็นอะไรลูก มันอันตรายนะคะอันตรายมากมันมี
อันตราย ผมเคยเห็นคนโดนไฟหลุดกระโดด
ลองอ่ะต่อไปสีเหลืองคือขยะอะไรลูก
รีไซเคิล
รีไซเคิลโอเคสีแดงสีเขียวคือขยะอะไรคะ
ขยะเปียก
เก่งมากเยี่ยมมากขยะเปียกเพราะฉะนั้นเวลาเราทิ้งเศษอาหารเราต้องทิ้งในไหน ขยะเปียกพวกอาหารสดต่างๆผักสดต่างๆก็อาหารเปียกต่อไป
ขยะเปียก
ขยะ
อะไรเอ่ย
พลาสติก
ขยะอะไร
พลาสติก
ขยะทั่วไปเก่งมากปรบมือให้ตัวเองหน่อยเยี่ยมมาก
ขยะ ครูครับครั้งที่แล้วหนูเคยกินผัก
อ่ะ จ้ะทบทวนสีแดงคือขยะอะไร
อันตราย
อันตรายสีเหลืองคือขยะ
รีไซเคิล
รีไซเคิลสีเขียวคือขยะ
ขยะเปียก
ขยะเปียก
ขยะ
สีน้ำเงิน
ทั่วไปขยะทั่วไป
ขยะทั่วไปสมมติว่าเราดูแล้วอ๋อเราไม่รู้ว่าจะเอาสิ่งของชิ้นนี้ไปทิ้งในถังไหนดีเราก็เลยเอาใส่ขยะ ทั่วไปนะคะแต่อันนี้จะเป็นพวกอะไรรู้ไหม
พวกผักอ่ะ
เออใช่พวกถ่านเก่งมากถ่านใส่นาฬิกาถ่านอะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่ใส่อ่ะ
ครูครับไฟ
เออไฟเห็นไหม
ปลอดไฟอ่ะ
หลอดไฟใช่ไหมหลอดไฟสเปรย์ฉีดยากันยุงใช่ไหมคะ
ใช่
อ่ะต่อไป เดี๋ยวเรามาแยกไปเลยดีกว่านะจะได้เก่งๆเดี๋ยวคุณครูจะให้เล่นนะคุณครูจะให้เล่นลูก ว้าว กระดาษชำระ กระดาษชำระเนี่ยมันน่าจะเป็นขยะที่ทำไมอ่ะ
ทั่วไป
<laughs> อะไรนะกันดั้ม
ทั่วไป ขยะทุกอย่าง
เอาไว้เช็ดตูดนะคะ เอาอ่ะแล้วขยะกระดาษชำระเนี่ยพอเช็ดตูดแล้วเราควรจะไปไหนไปรีไซเคิลได้ไหม
ได้ ขยะเปียกขยะ
ไปไหนคะ
เปียก
เก่งมากเก่งมากขยะเปียกไก่ทองเก่งมากตบมือให้ไก่ทองหน่อยเราควรจะไปทิ้งในขยะเปียกเลยเพราะมันเช็ดตูดมาแล้ว ใครที่เอาไปใช้อีกอ่ะ อ่ะต่อไป ว้าวสเปรย์ฆ่าแมลง
อะไร
อะไรคะ
อันตราย
อันโอ้โหนี่สงสัยอยากเล่นแล้วเนี่ยมารุมถึงครูอยู่แล้วเอาลงไปนั่งก่อนสิดาวเย็นอยากเล่นหรือยังอยากเล่นหรือยัง
อยากเล่นแล้ว
อยากเล่นแล้วเดี๋ยวเราแบ่งกลุ่มนะคะแต่ว่าเดี๋ยวก่อน
อยากเล่นแล้วครับ
อย่าเพิ่งใจเย็น
พี่สาว
มีหลายเกมมีหลายวันนี้มีหลายเกมอันนี้ คุณครูใส่ในกล่องนี้นะลูก อ่ะต่อไป วันนี้มีหลายเกมมาก
มาเลยจ้ะ
มาดีกว่าไอ้พวก
<laughs> เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังนะคะ
เปล่าเลยไอ้พวกของบอล
อ่ะ ต่อไปนี่ วิธีการเดี๋ยวก่อนนะต้องเขย่าให้มันลูกปัดมันไปอยู่อย่างนี้ก่อน อันนี้คือตัวแม่เหล็กนะคะแต่ถ้าลูกปัดอย่างนี้มันไม่มาจริงๆก็ นี่
แข่
นี่
ได้เหรอ
น้ำมนต์ชอบน้ำมนต์ชอบ
อยากเล่นอ่ะอยากเล่น
อ่ะ ใช่เดี๋ยวแบ่งกลุ่มนี้
แยกสีเหรอ
และเดี๋ยวเราเวียนนะคะ
แยกสีเหรอ
ใช่ถูกต้องอ่ะเด็กๆสังเกตเห็นอะไรในกล่องนี้มั่ง สังเกตเห็นอะไรมั่งคะ
นั่งลงอย่าบ้า
ลูกปัดเก่งมากลูกปัดเป็นแม่เหล็กนะเนี่ยต่อไปอะไรอีก สังเกตเห็นอะไรอีก
เลข
เก่งมากเห็นตัวเลขนะคะมีตัวเลขถึงเลขอะไรคะ
เลข
มีตัวเลขถึงเลข10เพราะฉะนั้นอ่ะและเห็นสังเกตเห็นอะไรอีก
สี
ถูกต้องสังเกตเห็นสี ลูกปัดที่มีต่างสีแล้วก็
ต้องไปใส่เนส
สีที่มีต่างสี
เราต้องไปใส่
ใช่ไหม
แยก
ในสี
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะให้เราอันนี้อ่ะ
สีกัน
one
1
One, two,
2 3 4 5 6 7 8 9 10
โอเค very good เพราะฉะนั้นลูกปัดที่เราจะใส่
แยก
สีเหลือง
มันอาจจะไม่ต้องมันอาจจะต้องแยกสี สีดำ
สีดำ
มีเพียงเท่าไหร่
หนึ่ง
เก่งมาก
4
สีแดงมีเพียงเท่าไหร่
2
2หนูก็ลากไปสิ สีดำอยู่ไหนเนาะสีดำอยู่ไหนเนาะจะทำยังไงดีให้มันมีแต่สีดำมา มาแล้ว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  อึบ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 
เย้
ต่อไป สีอะไรเอ่ย
สีแดง
สีแดงภาษาอังกฤษว่า
เล่
red โอเค very good นะคะไปเลยสีแดงไปเลย
สีแดง
มาเลยมาเลยมาเลยสองอันได้เลยสองอันได้เลย ถ้าได้ทีละสองอันก็ได้นะแต่ว่าถ้าไม่ได้ก็ทีละอันก็ได้เพราะว่ามันเนี่ยมันติดกันเนี่ย แม่เหล็กมันจะดูดไง แต่ถ้าเราฝึก รู้ไหมว่าการฝึกอันเนี้ยฝึกสมองด้วยฝึกกล้ามครูได้สองอันเลย ฝึกสมองด้วยแล้วก็ฝึกกล้ามเนื้อด้วยนะคะกล้ามเนื้อมัดอะไร
มันใหญ่
ได้
มันเล็กมันเล็กสิลูก
มันเล็ก
ปั๊บเห็นไหม ต่อไปสีอะไรคะ
สีฟ้า
สีฟ้าภาษาอังกฤษว่า
Sky blue
sky blue โอเค
ครูคะผมอยากเล่นแล้ว
โอเค และถ้า blue ล่ะ blue ล่ะลูก
สีฟ้า
blue คือสี
ฟ้า
ฟ้า
น้ำเงิน น้ำเงิน blue คือสีน้ำเงิน sky blue คือสี
ฟ้า
ฟ้า โอเค very good อ้าวฟ้า ฟ้าเท่าไหร่เอ่ย
สาม
3 three นะคะ ฟ้ามีไหมฟ้ามีไหม นี่ไงเห็นไหมฟ้ามีไหม ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว ว้าวมานี่ก่อนมานี่ก่อน
ไป จะดื้อไปไหนฮะ
มันตามไง เราจะต้องมีวิธีทำให้มันไม่ตาม หนึ่งเดี๋ยวคุณครูจะเคลียร์อู้ค่อนข้างที่จะสนุกนะ สีเทามาอีก
แล้วก็มันมีตามมาเลย
สีฟ้า มาสีฟ้าอย่างเดียวได้ไหม
ขอหน่อยอยากเล่น
โอ้ย โอเค เดี๋ยวจะได้เป็นการเสียเวลานะคะ
ขอหน่อย อยากเล่น
อันนี้คือที่เก็บ
อยากเล่นจังเลย
เดี๋ยววางตรงนี้ก่อนนะคะ ต่อไป
อยากเล่น
มาแนะนำอีกกลุ่มหนึ่งอีกเกมหนึ่งนะคะ
อยากเล่นอยากเล่นอยากเล่น อยากเล่น
อันนี้คือโหอันนี้สนุก อันนี้สนุกมาก อันนี้คือจิ๊กซอว์สมมุติว่าเราหยิบอันนี้มาได้ใช่ไหม
ต้องเล่นฟัง
สมมุติว่าเราหยิบอันนี้มาได้
แล้วมันอะไรแล้วมัน
ต่อไป มันควรจะเป็นรูปภาพอะไร
ขยะ
นี่ไง อันนี้รีไซเคิลน้ำยาล้างห้องน้ำ นี่ไง เนี่ยอย่างนี้ก็ได้นะคะ อย่างนี้ก็ได้เห็นไหม
เราอยากขับตัว
ต่อไป แก้วพลาสติก
น้ำขัง
ดูอีก
ใส่แม
อันตราย
รีไซเคิลถังขยะรีไซเคิลคือกระดาษใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถูกต้อง กระดาษก็คือถูกต้องเลย ขยะอันตราย
เปียกด้วย
ขยะอินทรีย์หุยมีขยะอินทรีย์ด้วยเห็นเปล่า ขยะอินทรีย์ก็คือเอาไปทำปุ๋ยได้นะคะ อะไรเอ่ยมันคืออะไรขยะอินทรีย์อะก้างปลาให้ต่อจิ๊กซอว์นะคะ หลอดไฟ นี่ไงได้แล้ว
หลอดไฟ
หลอดไฟนี่เป็นขยะอะไร
ขยะ
นี่ไงเห็นไหมต่อเลยนะคะ ต่อกันเลย ต่อไป รีไซเคิล
บอกเลย
กระดาษรีไซเคิล
บอกเลยครูว่าอันตรายมาก
นี่ไงกระดาษ
ใส่แล้ว
ต่อได้เลย ต่อเป็นแถวเคยเล่นโดมิโนไหมลูก
โอ้ยโน่
เคยเล่นโดมิโนไหม
ไม่เคยเล่นเลย
อันเนี้ยแล้วเนี่ยเปลือกส้มแตงโมเนี่ยเปลือกแตงโมเนี่ยน่าจะเป็นขยะอะไร
ขยะเปียก
ขยะเปียกนะคะ ขยะเปียกหรือเป็นขยะอินทรีย์ก็ได้แต่ว่าแล้วแต่ทางสีเขียวอ่ะมันเป็นขยะเปียกที่สามารถเอาไปทำปุ๋ยได้ เดี๋ยวเราคุณครูจะพาไปที่แปลงเกษตรของโรงเรียนของเรานะคะ
เย้ ใครตาย
โอเค อยากเล่นหรือยัง
อยาก
เดี๋ยวเล่นเสร็จแล้วคุณครูจะให้ไปเล่นเครื่องสนามเป็นของรางวัลนะคะสำหรับ
เย้
การตั้งใจเรียนในวันนี้คุณครูบอกว่า
ใครตายเลย
ถ้าวันไหนที่มีการมาเรียนเราควรจะทำไมลูก
ใครตาย
เราควรจะมา
เราควรจะได้รางวัล
และถ้าไม่ป่วยไม่อะไรอย่างเงี้ยก็มาโรงเรียนเราจะได้มีความรู้นะลูกนะแล้วก็จะได้อยู่ในกฎระเบียบของห้องเรียนของเราค่ะ
ตายอ่ะครูครับ ครูครับหนูเทใครตายเลย
เก่งลูกเก่งลูกปรบมือให้ตัวเองหน่อย
ตาย
เดี๋ยวคุณครูจะให้นะคะจัดโต๊ะแต่เดี๋ยวค่อยจัดนะลูกนะแป๊บนึง
ตายแล้ว อะไรโย
ไม่
ไม่ก่อนแบบนี้